น้ำท่วมครับโอ้ไปตังอันนั้นเลย ท่วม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  ข้าวมาแล้วปิดแล้วครับปิดเรียบร้อยแล้วครับข้าว โอ้ ไอคนตื่นทำก็ฝีมือจริงเนาะ ฟึบข้าวมาแล้วครับ ฝนตกฝนตก โอ้ ท่วมในรอบหลายเดือนครับ ธรรมดาไม่มีน้ำนะวันนี้น้ำเต็มเลย ว้าว ท่วมในรอบหลายเดือนครับ ไปทำงานแล้ว เด็กบุรีรัมย์ มีปลาเปล่าไม่รู้ ดูก่อน ไม่น่าจะมีปลา ร้านเปิดแล้วครับ เช้าเลย โอ้ ดูน้ำท่วมก่อน โอ้นานแล้วไม่เคยดูเห็นน้ำท่วมอ่ะ ปีนี้ไม่มีเลยนะเพิ่งครั้งแรกเลยในรอบปีนี้ครับ โอ้ย ขยะลอยนะเต็มเลยนะ ท่วมครั้งแรกในรอบปีหนึ่งครับ ไม่มีน้ำท่วมมานานแล้ว เปิดร้านหรือเปล่า ข้าวครับ มอไซค์ดับแล้วเนาะ เจอน้ำท่วม แล้วในหมู่บ้านเนี่ยท่วมไหมพี่ ไปเข้าไปเลยอะ ครับ เนี่ยครั้งแรกนะเนี่ยที่ท่วมปีนี้ ธรรมดาไม่เคยท่วมเยอะขนาดนี้ ครับมีส่วนอยู่ นั่นแหละ ร้านเปิดแล้วนะครับ มีส่วนอยู่ นั่นแหละ โอ้แรงมันนะน้ำ เดี๋ยวไปทั้งไอ้นั้นน่ะบิ๊กยุ่งเลย วิ่งไล่ตามไม่ทัน สูบลอกขับน้ำปึ๊บๆอยู่ มอไซค์ล้มหรือเปล่า กี่เนาะ ตก ไปลงกับน้ำเข้าครับ ตกฝนตก ไทเกอร์ ใส่โดนน้ำท่วม ดับครับ ตก มาแล้วครับเช้าแล้วตี 5แล้วครับ ว้าว ไม่มีปลาหรอกมีแต่น้ำครับปลาไม่มี มีแต่น้ำท่วมอยู่ ท่วมนิดเดียวครับไม่เยอะหรอกมันเดี๋ยวอีกสักชั่วโมงหนึ่งน่าจะหายหมดนะครับ รถเสียครับเด็กน่าจะล้ม ใส่คันแล้วครับฝั่งนู้นยังไม่เปิด เปิดร้านแต่เช้าครับ เดินดูน้ำหน่อย ไม่มีปลาหรอกครับมีแต่น้ำอยู่ ปลาไม่น่ามี เอ้ยโอ้รถเข้าซอย โอ้ย มาจากไหนแต่เช้าเนี่ยเข้าซอยแต่เช้า แปลกๆนะครับ รถ มาแต่เช้าครับ ขยันทำงานจริงๆแต่ละคน โอ้ใกล้สายไฟครับอย่าไป ข้าว ทำงานแล้วครับ ไม่มีปลาหรอก มีแต่น้ำครับ ปลาไม่มี โอ้มอไซค์เสียเหรอจอดดับอยู่ เวลามอไซค์เสียนะให้มาที่สว่างๆอย่าไปจอดมันมืดอย่างนั้นครับ ต้องมาที่สว่างๆที่คนเยอะๆนะครับ ไม่มีปลาแล้วครับโอ้น้ำแรงมากโอ้โหลม อ๋อ ท่วมร้านยางครับ ท่วมครับท่วม น่าจะแป๊บเดียวเนี่ยก็หยุดแล้วครับไม่ท่วมเยอะหรอก นานแล้วครับปีนี้รอบครั้งแรกที่น้ำท่วมครับ ไม่ท่วมนานแล้วหลายปีแล้ว เดี๋ยวไปดูหน้าบ้านหน่อย ว่ะไม่เคยเดินมาตรงนี้นานแล้ว ไม่มีปลาครับ หาปลาสักหน่อยก็ไม่ได้ ตรงนี้ไม่ท่วมครับท่วมนิดเดียว นี่แห้งกริบเลยฝั่งนี้ ก็แห้งครับไม่มีอะไรเลย <coughs> นี่แห้งครับ โอ้ มอไซค์เสียปกติครับไม่เป็นไร กับข้าวครับร้านกับข้าวครับตั้งศูนย์ถ่วงล้อครับ ไม่เคยมาถ่ายฝั่งนี้นานแล้วครับ โอ้ เงียบกริบเงียบกริบ อันนี้มีแต่ปล่อยกู้ทั้งนั้นเลยตรงนี้ครับปล่อยกู้ปล่อยกู้ ร้านตั้งศูนย์ร้านตั้งศูนย์ร้านตั้งศูนย์ ร้านตั้งศูนย์12ร้านครับ ไม่มีอะไรจะไปสู้เขาได้หรอกครับ สู้เขายากครับ เจอร้านตั้งศูนย์12ร้านเนี่ยจบเลยครับ เอ้ย ร้านผลไม้ทางนู้นยังไม่เปิด ร้านขายน้ำ ร้านขนมร้านมอไซค์เชียงกงครับ ทางนั้นสีสยามครับ สีสยามร้านอะไรที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุรินทร์ครับสีสยาม นี่กับข้าวเล็กๆครับมี2แถวครับ เช้ากินค่ำครับได้หรือเปล่าไม่รู้ น้ำท่วมครับ เป็นผู้ประสบภัยหรอน้ำท่วมเนี่ย ท่วมหนักเลย ต้องกลัวกล้องด้วยครับ <coughs> เปิดขายได้เช้ากับข้าวน้ำท่วม ว้าว ป้าอยู่ช่วยป้ากับลูกสะใภ้ครับ รถมาละ เอ้ย มอไซค์เสียครับ รถทำอะไรไม่รู้ ท่วมน้ำท่วมฝนตก ข้ามไปทางนู้นแล้วครับท่วม ใส่เสียจอดทิ้งเลยครับ ร้านข้าวเปิดแล้วครับ เปิดแล้วเปิดแล้วแต่เช้าตี 5:30แล้วเนี่ย จะสว่างแล้วครับ อีกครึ่งชั่วโมงก็สว่างแล้ว เยอะสุดขับทางแล้วตรงนี้ไม่ท่วมครับ นี่แห้งกริบ ท่วมนิดเดียวท่วมแค่ร่องเดียวครับนี่ไม่ท่วม นี่ท่วมอยู่ โอ้ลดแล้วครับเมื่อกี้สูงกว่านี้ตอนนี้ต่ำละ ไม่มีปลาเลยวะ ปลาหายหมด <coughs> ขยะไม่มาเก็บ ใส่ลืมว่ะรถขยะ ขยะไม่มาเก็บครับ สงสัยลืม เอ้ยลืมเปล่าวะลืมขยะเราเปล่ารถขยะเนี่ย ตอนนี้วันอาทิตย์ไม่มาเก็บ น้ำท่วมครับ ท่วมหนักเหมือนกัน ว้าว ข้าวขายแล้ว